ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมมีรถสวยๆนะครับราคาประหยัดประหยัดนะครับมานำเสนอนะครับ รถบ้านนะครับมือที่2ครับคันข้างหน้าของเราHonda Civic Dimension นะครับ รถยอดนิยมนะครับอีกรุ่นหนึ่งของ Honda นะครับ ราคาแค่แสนต้นๆนะครับ คันนี้ต้องบอกนะครับว่าสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวพาชม ไปพร้อมๆกันเลยนะครับDimension นะครับ 1.7 EXi นะครับ เกียร์ออโต้นะครับปี 2004 ครับหรือ 2547 นะครับ รถบ้านมือที่2นะครับ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับดูแลรถดีมากๆนะครับคันนี้ ถ้าจะพูดว่ารถสภาพ1ใน100ก็ถือว่าได้เลยนะครับผม เจ้าของเดิมลงแม็ก 15 นะครับ ยางก็ใหม่นะครับดอกเยอะนะครับทั้ง4เส้นนะครับ สวยเลยนะฮะนี่ ไม่ก็200,000 กว่าๆนะครับ รถสภาพเดิมนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ รถฝากระโปรงฝาท้ายไม่มีถอดนะครับไม่เคยติดแก๊ส คันนี้เติม E20 แก๊สโซฮอล์9195 ได้นะครับคันนี้ก็ไปขับมาจากกรุงเทพนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้ คนขับบอกว่าขับดีมากๆนะครับคันนี้ ขับวิ่งยาวๆได้สบายๆนะฮะ ถึงปีจะลึกหน่อยแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นรถที่ ทนทานนะครับผม ทนทานมากๆครับ ช่วงล่างก็เกาะถนนดีเยี่ยมนะครับ สีสวยทั้งคันเลยนะครับคันนี้ มาดูภายในนะครับ ภายในก็สภาพดีครับสภาพดี เบาะ ไม่มีแตกขาดชำรุดนะครับ ครับ เบาะหนังนะครับ กระจกไฟฟ้าสีบานกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้านะครับ อันนี้ กุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวสตาร์ท ให้ดูเลยนะครับ ไม่240,000 250,000นะครับ ครับเสียงเครื่อง เจ้าของเดิมครับติดกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับคันนี้ ครับนะครับถอยหลัง กล้องถอยมาแล้วนะครับคันนี้ แอร์เย็นมากนะครับคันนี้ ครับไปสภาพดีเลยในราคาแสนต้นๆนะครับ เดี๋ยวพาชมท้ายแล้วก็ห้องเครื่องนะครับ ยางก็ดอกลึกนะครับ ดอกลึกใช้ได้อีกยาวๆครับผม เป็นข้างหลังมีตู้ซับด้วยนะครับ ครับแถมไปให้ด้วยเลยครับผม ครับเม็ดอาร์คต่างๆครับ เดิมนะครับ รถฝาท้ายเดิมนะครับไม่มีถอดนะครับ ใครหา รถใช้งานนะครับแนะนำเลยนะฮะคันนี้ สภาพดีจริง ครับ ยางอะไรแม่แรงครับอยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวพา ดึงดู เม็ดอาร์คนะครับประตูนะครับ ครับเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับ มีนะครับ บานหลังคนขับนะครับ ครับเม็ดอาร์คนะครับ คือบางท่านจะกลัวว่ารถชนหนักมาไหมนี่คือเราจะดูจากเม็ดอาร์คนะครับ ครับ บางคันที่เคยซ่อม มาครับเม็ดอาร์คก็จะหายหรืออาจจะมีการ มีรอยซ่อมนะครับอันนี้คือรับประกันได้เลยครับคันนี้ไม่มีชนหนัก ครับเม็ดอาร์คนะครับ ดึงให้ดูเห็นๆเลยนะครับ นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ลึกเม็ดอาร์คลึกทั้งสี่บานนะครับ ภายในก็ดูดีมากนะครับคันนี้ เดี๋ยวพามาชมด้านหน้านะครับ ขออนุญาตค้ำฝากระโปรงนะครับ ครับ เครื่องผมมายังไม่ได้ล้างครับคันนี้ ให้เห็นสภาพเดิมๆนะครับจากเจ้าของเดิมนะครับ ดูนะครับ สภาพดีมากนะฮะไม่มีแบบ รอยคราบน้ำมันนะครับ คานหน้าเดิมนะฮะดูคานหน้าเดิม ครับ เม็ดอาร์ค ซีลต่างๆครับ เครื่องก็ เครื่องเดิมนะครับครับ เครื่องเดิมเพจเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ถอดนะครับตอนนี้ ครับ สภาพเห็นเลยนะฮะ ข้างล่างก็ไม่เยิ้มนะครับคันนี้ ก็ ใครได้ไปคันนี้ก็ถือว่า ได้รถ สภาพดีนะฮะครับสภาพดี ไฟหน้าอาจจะใหม่นะครับไม่ได้แบบว่าเกิดจากการชนหนักนะครับคือ พอรถปีเก่าหน่อยไฟหน้ามันจะเหลืองนะครับคือเจ้าของเดิมเขาก็ เปลี่ยนไฟหน้าใหม่เลยนะครับครับ ไม่ได้เกิดจากการชนหนักชนอะไรนะครับผมอันนี้รับประกันได้ครับพาช่างมาดูได้เลยนะครับ ครับนะปิดฝาก่อน ครับ กระโปรงก็เดิมนะครับ ครับสำหรับท่านที่มองหานะครับรถราคาแสนต้นๆนะครับ ก็อยากแนะนำคันนี้นะครับรถบ้านประวัติดีนะครับ ขับทางไกลมาแล้วนะครับผม ครับเครื่องช่วงล่างดีมากนะครับรุ่นนี้ครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาคุยกันนะครับผม วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ